สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับใบงานนะคะ พยัญชนะไทย วันนี้คุณครูจะสอนเขียนพยัญชนะไทยทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรก คอควายนะคะ คอควายออกเสียง คอ ตัวที่ 2 สอศาลาออกเสียง สอ ตัวที่ 3 คอคนออกเสียง คอนะคะ ทีนี้เรามาดูคอควายกับสอศาลานะคะ สังเกตคอควายนะคะ สอศาลาต่างกันที่คอควายไม่มีหาง แต่สอศาลามีหาง ทีนี้ถ้าคุณครูปิดหางสอศาลาแบบนี้ สอศาลาก็จะกลายเป็นคอควายทันที แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณครูเติมหางปุ๊บ จากคอควายก็จะกลายเป็นสอศาลานะคะ ทีนี้มาดูวิธีการเขียนนะคะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ เริ่มที่ตัวแรกคอควายนะคะ คอควายให้เด็กๆจุดที่บนหัวนะคะ จุดบนหัวเลยนะคะ จุด ลง เดินหน้า ลงเส้นเฉียง ขึ้นเส้นตรง ใส่กะลาคว่ำ แล้วก็ลงเส้นตรงนะคะอ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ จุดบนหัวนะคะ จุดบนหัว จุด ลง เดินหน้า ลงเส้นเฉียง ขึ้นเส้นตรง ใส่กะลาคว่ำ เลาะเส้น เลาะเส้น เลาะเส้นแบบนี้นะคะ เลาะเส้นแล้วก็ลงเส้นตรงแบบนี้นะคะ คอควาย ทีนี้มาดูสอศาลาบ้างนะคะ สอศาลาเริ่มเหมือนกับคอควายแต่เติมหางนะคะ คอควายไม่มีหางแต่สอศาลามีหางอ่ะ เริ่มที่หัวด้านบนนะคะอ่ะ จุด ลง เดินหน้า ลงเส้นเฉียง ขึ้นเส้นตรง ใส่กะลาคว่ำ เลาะเส้น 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 แล้วก็ลงเส้นตรง แล้วก็เติมหางให้กับสอศาลาแบบนี้นะคะ เขียนเหมือนคอควายแต่เติมหาง ทีนี้มาดูคอคนบ้าง คอคนสังเกตนะคะว่ากะลาคว่ำของคอคนจะไม่เลาะเส้น แต่คอคนจะมีกะลาคว่ำสองลูก คุณครูจะเรียกมันว่าภูเขาสองลูกนะคะ อันนี้คือภูเขาลูกที่ 1 อันนี้คือภูเขาลูกที่ 2 แล้วก็เจอรูอากาศนะคะ ทีนี้วิธีการเขียนให้จุดบนหัวเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับคอควาย เหมือนกับสอศาลานะคะอ่ะ จุด ลง เดินหน้า ลงเส้นเฉียง ขึ้นเส้นตรง ใส่ภูเขาลูกที่ 1 ใส่ภูเขาลูกที่ 2 แล้วก็ลงเส้นตรง สังเกตนะคะ เวลาที่เด็กๆใส่ภูเขา เด็กๆจะเจอรูอากาศ ภูเขาลูกที่ 1 ก็จะต้องเลาะเส้น ภูเขาลูกที่ 2 ก็จะต้องเลาะเส้นเหมือนกันนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกเขียนให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ส่งคลิปให้คุณครูดูเหมือนทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเขียนพยัญชนะไทยเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ